โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Eastside Studio นะครับ ตามหัวข้อเลยนะ วันนี้ไปหาข้อมูลมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลายๆ คนถามเข้ามานะว่า แดงเดือดที่ไทยพี่มีถ่ายทอดสดหรือเปล่า แล้วที่สำคัญวันนี้มีอัปเดตสนาม ราชมังคลากีฬาสถานของเรานี่เองนะต้องยอมรับนะครับว่าโอ้โหเห็นภาพสนามตอนแรกเนี่ย แทบจะไปนอนได้เลยนะแม่แชมป์หญ้าสวยของเราจะเป็นราชมังหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้กับ Eastside Studio นะครับ ไปกันเลย โอเคมาเริ่มของรายละเอียดในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่ามีหลายๆ คนถามเข้ามาเยอะมากนะว่าพี่สรุปแล้วแดงเดือดที่ไทยเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันมีถ่ายทอดสดหรือเปล่า เพราะหลายๆ คนน่าจะโฟกัส เพราะว่าด้วยความที่ว่าตั๋วของทางการแข่งขันแดงเดือดที่ไทยที่จะเตะกันนี่ราคานี่ไม่ต้องพูดถึงนะ แทบจะใช้คำว่ากินได้ทั้งเดือนกันแล้วนะครับ หลายๆ คนก็คงไม่มีโอกาสไปได้รับชมในสนามนะครับ คราวนี้ก็เลยต้องหาช่องทางการถ่ายทอดสดและตอนนี้เช็ครายละเอียดมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สรุปแล้ววันที่ 12 กรกฎาคมช่วงเวลา 2 ทุ่มนะครับ มีถ่ายทอดสดด้วยนะ ไม่ใช่ว่าดูแค่ในสนามอย่างเดียวนะ เพราะว่าในวันนั้น AIS ครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะต้องขอขอบคุณไว้ก่อนเลยนะครับ แต่อย่าเพิ่งสุดใช่ไหม อย่าเพิ่งสุดนะ เพราะว่า AIS ในวันนั้นเนี่ย AIS เองมีการถ่ายทอดสดด้วยนะครับศึกแดงเดือดลิเวอร์พูลกับแมนยูเนี่ย ถือว่าเอาจริงๆ ถ่ายทอดสดออกนอกประเทศนะมันเกือบ100ประเทศเลยนะ หลายๆ คนบอกว่าเอ้ยพี่ดูตามลิงก์ตามเว็บก็ได้มันได้ก็จริงแต่บรรยากาศมันจะไปดูของที่อื่นได้ยังไงต้องดูของไทยเรานะครับ แล้วก็ AIS นะครับ ร่วมมือกับทางบริษัทของทางพี่วินิตใช้คำว่าคุณวินิตเลิศรัตนชัยนะจับมือกัน AIS ถ่ายทอดสดทุกช่องทาง หลายๆ คนบอกเอาแล้วครับ ทุกช่องทางนี้ยิ้มมุมปากเล็กน้อย แต่มันมีคำว่าแต่แว่ด้วยนะครับคำว่าถ่ายทอดสดทุกช่องทางของ AIS เดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างนี้ก่อนว่า ถึงวันเนี่ยไอ AIS ที่ถ่ายทอดสดเนี่ยมันจะมีช่องทางไหนมาก อันดับแรกนี่ AIS Pay เลย AIS Pay เนี่ยใครยังไม่มีสมาชิกของทาง AIS หรือว่าใครเป็นลูกค้าของทาง AIS แล้วเนี่ยอย่าลืมไป Create Account ในตัวแอป AIS Pay ไว้รอเลยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นตัว AIS 5G Pay VR ไอตัวนี้เนี่ยเจ๋งมันดูแบบ 360 องศาเลยนะ ใช้คำว่าดูแบบ 360 องศาในแมตช์นั้นนะครับ เป็นตัว 5G Pay VR นะ VR เป็นแบบเรียลไทม์เลยนะครับ แล้วอีกช่องทางหนึ่งก็คือการดูผ่านโรงภาพยนตร์ของเครือ SF 47 สาขา ทั่วประเทศนะครับ ถ้ายังไงลองเข้าไปดูนะครับ มันจะมีให้เช็คนะว่า SF47 สาขาทั่วประเทศมันมีที่ไหนบ้าง ที่นั่งมีเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ เพราะว่าที่นั่งจริงๆนะถึงเวลาจริง ๆ ก่อนหน้านี้เคยมีประกาศว่าเหมือนจะเกือบ 80,000 ที่นั่ง แต่พอเอาเข้าจริงมันไม่ถึงนะครับ ประมาณสัก 30,000 เท่านั้นเอง เพราะว่าราคาที่เข้าไปดูของโรงหนังเนี่ยเสียตังค์นะครับถ้าดูบอลอย่างเดียวเนี่ย500 แต่ถ้าดูบอลด้วยแล้วก็ดูคอนเสิร์ตเปิดสนามของตัวศิลปินด้วยเนี่ยน่าจะเป็น 900 นะ ถ้ายังไงลองไปเข้าเช็คดูของในเครือ AIS ทั้งหมดนะ แต่คราวนี้เราข้ามของทางโรงหนังใช้คำว่าอยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้านเนี่ย AIS Play เนี่ยดูแน่ ๆ อยู่แล้วครับ แต่ความหมายของคำว่า AIS Play เนี่ยดูทุกช่องทางเนี่ยมันคือยังไง เพราะว่าหลาย ๆ คนอย่าลืมนะครับ ช่วงหลังเนี่ยของทางบ้านเราเนี่ยติดปัญหากันเยอะมากนะครับ เพราะว่าไหนจะของกล่องซ้ายกล่องขวาค่ายซ้ายไม่ถูกค่ายขวาค่ายบนไม่ถูกค่ายล่าง แต่ละกล่องเนี่ยถึงเวลาจริง ๆ หาดูกันไม่ได้นะ ของ AIS Play นี้เขาประกาศมาแล้วครับ อันดับแรกเลยผ่านตัวแอปพลิเคชันของทาง AIS เลยนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งตัวApple แล้วก็ App Store เลยของแอปพลิเคชัน AIS เลยครับ Google Play Store ก็มี ส่วนกล่องดิจิตอลเนี่ยแหละครับ ตัวปัญหาหลักที่หลาย ๆ คนสงสัยกล่องดิจิตอลเนี่ย ตัว AIS ที่จะดูได้จริง ๆ มันจะมีอยู่ประมาณ 3-4 กล่องเท่านั้นเองนะครับ คือกล่อง AIS Playbox อันแรกอะแน่ ๆ อยู่ละ Samsung Smart TV นะ Apple TV แล้วก็ผ่านตัว ais.ais.co.th ก็คือดูผ่านเว็บเบราว์เซอร์ ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ดูได้ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ <laughs> กล่องทรูอดแดกอีกแล้ว <laughs> ใครเป็นลูกค้าของค่ายอื่น ย้ายมา AIS ด่วนเลยนะ กล่องทรูดูไม่ได้นะครับ ถ้าดูผ่านทรูแล้วดูผ่านแอปเบราว์เซอร์เนี่ย ต้องไปลอง แต่ถ้าเป็นผ่านช่องถ่ายทอดสดของ AIS Play เลยที่เป็นของกล่องต่างๆ เนี่ย มันดูไม่ได้นะ ต้องดูผ่าน AIS Play Box Samsung Smart TV Apple TV แล้วก็ AIS .co.th ที่เป็นเบราว์เซอร์ครับ ผ่าน Google Chrome ธรรมดา ถ้าอันนั้นน่าจะไม่มีปัญหาถ้ายังไงก็ลองไปดูนะ เพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์สำคัญของทางประเทศไทยเลยนะครับ เพราะว่าการเจอกันของทางแดงเดือดในเอเชียครั้งนี้คือครั้งแรกเลยนะ แล้วไม่แน่ใจว่าอนาคตจะมีหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเนี่ยในประเทศไทยหลังจากนี้น่าจะไม่มีแล้วแหละ ก็ต้องดูนะครับ แล้วก็ไปให้กำลังใจทั้งตัวสาวกของทางปีศาจแดง แล้วก็สาวกของทางหงแดงนะครับ อย่าลืมไปให้กำลังใจและที่แน่ๆบรรยายสดผ่านอีสายสตูดิโอเช่นเคยนะ ถือว่าก็โอเคนะก็ค่อนข้างดีคราวนี้เรามาอัปเดตตัวสนาม ใช้คำว่าสนามที่ใช้ในการแข่งขันในวันนั้นนะครับคือสนามราชมังกีฬาสถาน ซึ่งล่าสุดต้องใช้คำว่าโอ้โห เห็นสนามแล้วเนียนกิฟนะเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 19 เนี่ยมันมีการแข่งขันใช้คำว่าทดลองสนามของทีม VIP ทีม VIP ก็พินคือเป็นทีมเหมือนคล้ายๆว่าอดีตทีมชาติแล้วก็ทีมระดับพวกออสตาแหละระดับผู้บริหารหรือว่านักข่าวอะไรเหมือนเชิญไปให้ทดลองสนามที่ใช้แข่งในวันนั้นอู้มาหมดนะทั้งพี่ตะวันสีปานพี่ตุ๊กก็ไปโค้ชโย่งหลายๆคนคิดถึงก็ไปนะครับมีรีซอร์ด้วยอย่างเงี้ย ถือว่า มาเหมือนทดลองสนามที่จะใช้จริงในวันที่ 12 กรกฎาคมซึ่งตอนนี้ทางผู้จัดเนี่ยประกาศแบบ 100% แล้วนะครับว่าพร้อมสำหรับการแข่งขันแต่ความสนใจมันคือที่ตัวสนามเลยครับเพราะว่าสนามของทางราชมังกีฬาสถานเนี่ยใช้คำว่ารื้อใหม่ทั้งหมดนะครับเป็นการปรับใช้คำว่าปรับสนามแทบจะเกือบ 90% เหตุผลที่ปรับ 90% เพราะว่า 1จำนวนที่นั่งที่เพิ่มขึ้นการยกที่นั่งมันมีการยกที่นั่งด้วยนะเพราะปกติของทางราชมังเนี่ยมันจะ slope ลงไปมีการยกให้เหมือนที่อังกฤษนะครับมีการยกเป็น stand ยกเป็นชั้นปรับสีเก้าอี้ scoreboard พื้นที่รอบสนามแล้วที่สำคัญคือตัวสนามดูยังเห็นในภาพนะโอ้โหสนามหญ้านี่คือเนียนกิฟเลยนะครับระบบต่างๆนี่แทบจะ 100% เลยนะแล้วที่สำคัญคือพอมันเป็นอย่างนี้นะหลังจากที่จบทัวร์นาเมนต์ของทางแดงเดือดไปเนี่ยทางทีมงานของคุณวิชัยเองก็คือเหมือนคล้ายๆว่าก็ส่งต่อให้สมาคมเอาไปใช้เกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์ระดับชาติเลยนะครับซึ่งถามว่าถ้าผ่านการตรวจสอบของทางแมนยูกับลิเวอร์พูลแล้วทัวร์นาเมนต์ระดับชาตินี้เรื่องเล็กไปเลยนะครับเรื่องเล็กไปเลยก็ต้องดูนะครับว่าพอถึงเวลาแล้วใช้ออกมาแต่เป็นยังไงแต่เวลาเห็นภาพในสนามเห็นไหมโอ้โหหญ้านี่ยังเนียนเลยนะระดับนี้เท่ากันพูดง่ายๆว่าวิ่งเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าข้อเท้าจะพลิกเหมือนสนามของทางบ้านเราเลยมีการรดน้ำระบบระบายน้ำน้ำขังเอ่ยทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าพร้อมแทบจะ 100% นะครับแล้วมีแมตช์ VIP ไปลองและหลายๆคนที่ไปลองสนามวันนั้นเหมือนรีซอร์อย่างเงี้ยเหมือนพี่ตุ๊กเนี่ยพูดแบบเต็มปากเต็มคำเลยนะว่าแบบโอ้โหสนามสุดยอด ทำได้ดีมากแต่ที่น่าเป็นห่วงไม่ได้ห่วงการใช้งานครั้งนี้แหละห่วงหลังจากนี้น่ะทางสมาคมเองจะดูแลยังไงนั่นแหละครับคือปัญหาหลักของบ้านเรานะก็ถือว่าเนี่ยนะครับเป็นหลักๆนะครับสำหรับศึกแดงเดือดที่จะถึงในเร็ววันนี้ไม่นานแล้วนะวันนี้วันที่ 20 ละเหลือเวลาอีกประมาณ 2 อาทิตย์ฟาอ้าว2 อาทิตย์ฟาแดงเดือดก็จะมาแล้วนะครับเดี๋ยววันที่มีรายงาน 11 ตัว ใช้คำว่ารายงานนักเตะที่บินมาไทยแบบ 100% เดี๋ยววันนั้น Inside Studio มาอัปเดตให้อีกทีนะแต่ที่แน่ๆอย่าลืมนะครับ AIS Play นะยิงตรงถ่ายทอดสดสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ไปรับชมในสนามนะครับแต่ อย่าลืมนะครับดูผ่านกล่องอื่นไม่ได้นะมันจะได้แค่บางกล่องเท่านั้นเองอย่าลืมไปเช็คแล้วก็เตรียมตัวของตัวเองไว้ถึงวันเราจะไม่ได้พลาดเพราะเดี๋ยวเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมไปแล้วครับเจอกันอีกทีครั้งหน้าสวัสดีครับ <laughs>